กราบสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มเอสการเกษตรครับผม พามาดู คูโบต้าไถนาครับ เป็นน้ำ วันนี้ใช้เดียวครับเจ้า L36 แล้ว คนแรงอยู่ เป็นไรไม่เข้าเนี่ย พามาดูสเต็ปการตั้งหางครับ นะครับ ไถนา พยายามอย่าให้เกินล้อ มากจนเกินไปครับไถสุดท้าย ถ้าเกินล้อจะไถไม่เข้าครับ ต้องขนาดนี้ครับ ไปไหม ออกตัวไหนเมื่อกี้เนี่ย เมื่อเช้านี้ออกตัวไหน ทำไมไม่เข้าเลย มันไม่ปักเนี่ย พามาดูสูตรกันตั้งค่ายครับ ไม่เอาตัวดำนะตัวดำไอ้แขนมันยาวมันมีแรงมากกว่า ไม่ได้ถอดนานครับ ไม่รู้จะถอดออกก็ป่ะ โอ้นานแล้วไม่ได้ถอด ใช้แก๊สเป่า อ่ะ ทางฝานเสร็จแล้วครับ มาชมกันถ่ายต่อ นะครับ จะลื่นๆนะครับเพราะมันเป็นดินเหนียว ในทุ่งนี้ก็ยัง ไม่มีใครได้ไถนะครับ เจ้านี้เป็นเจ้าแรก นี่สเต็ปการเข้ามุมครับ เข้ามุมจะต้องเข้า2รอบครับ2รอย ทีนี้เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนยางเลยครับ ยางหลังหมดแล้วครับ ดินเหนียวครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะพารถแบบรถบิดครับ หญ้ามันรกด้วยทีนี้ก็เป็นดินเหนียวด้วย ใช้ยากนิดหนึ่งครับ แดดก็ยังร้อนเลยครับพี่น้อง ลื่นๆแล้ว ดอกยางหลังหมดด้วยครับ ก็เจอดินเหนียวด้วย ยามโลกครับไม่ ใช้ไม่เข้าก็ต้อง ใช้หลังไปเก็บครับ ขออภัยด้วยที่ห่างหายไปนานครับไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปครับ ฝนตกครับไม่งานไม่ได้ออกไถครับ ในฝน เพิ่งหยุดนี่ครับ ครับ ไถไม่เข้า ยามเชิงลุกครับ เพิ่งได้ออกวันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกครับ ยาอันนี้มัน ลากมันยาวนะครับมัน เวลาไถแล้วมัน เหมือนจะดึงรถครับ ลากมันยาว ดึงรถแต่ทำให้รถแบบเป๋ครับ มันตึงครับแบบใบผานมันปาดไม่ขาดอะไรเงี้ย ครับ ต้องใช้เทคนิคนะครับต้องคนขับต้องใช้เทคนิคในการขับนะ นี่ขนาดใบผาน เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ย ใบผานยังลูกใหญ่อยู่ยัง ไถไม่อยากจะเข้าเลยครับ ถ้าใบผานน้อยอย่างแต่ก่อนจบเลยครับต้องหาถุงใส่ทรายหนุนนะครับ ถ่วง โอเคครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ